ก็คันที่ได้ดูไปเป็น R15 ปี 2016 ครับ ยางหน้า 110/70 ยางหลัง 140/70 สเตอร์หน้า 15 สเตอร์หลัง 46 เป็นท่อเดิม ถ้าสเตอร์หน้าเป็น 14 ฟัน หลัง 46 ไมล์จะอ่อนกว่านี้ รถจะมีกำลังกว่านี้ อันนี้คือยางหน้ายางหลังเนี่ยใหญ่กว่าเดิม รถค่อนข้างที่จะไม่มีกำลังดึง แต่ถ้าถามว่า GPS ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ก็ถ้าเป็น R15 เดิมๆก็จะอยู่ประมาณ 130 บวกลบ GPS หน้าไมล์ก็ 140 140 บวกลบครับ ค่าเดิมๆของมัน R15 รอบจะตัดอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆครับ 11,000เนี่ยก็รถจะตัดแล้ว เท่าที่วิ่งทดสอบให้ดูครับ ก็คือในอัตราทดของ 14 4 46 เนี่ย 130 GPS เนี่ยรอบจะไปอยู่หมื่นกว่าๆแต่ถ้าเป็น 15 46 เนี่ย 130 GPS เนี่ยรอบจะอยู่ที่ 9,000 กว่าๆซึ่งหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่ามีทางให้ไหลยาวๆขับล่องยาวๆเนี่ยสเตอร์10 15 46 เนี่ยรถจะวิ่งได้ดีกว่า แต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ของเดิมมันติดรถโรงงานมาเนี่ยก็คือรถเดิม standard ยางมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ถ้ารถเดิมเอามาใส่ยางใหญ่ขนาดนี้แล้ว up ยางขึ้นแล้วก็ทดสเตอร์ลงนะครับกำลังเครื่องไม่มีแน่นอน แต่สำหรับคันนี้ก็คือมันเป็นลูก 59 มิลเสื้อเซรามิกของ High Speed มันก็เลยมีกำลังฉุดในยางที่ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็อัตราทดที่เล็กลง ก็ถ้าเป็นรถเดิมครับ รถเดิมๆเลยก็คือถ้าเป็นรถเดิมๆครับ ถ้าจะใส่ยางใหญ่เนี่ยใส่แค่เฉพาะยางหลัง แล้วก็ลดสเตอร์หน้าลงจาก 15 47 เป็น 14 47 ให้มันมีกำลังดึงในช่วงท้ายแล้วก็ช่วงต้น ก็คือถ้าเปลี่ยนยางใหญ่ขึ้นมาครับเราไปลองขับดูครับกำลังรถจะหายเลย ถ้าเป็นรถในคลาส 150 cc ก็จะประมาณนี้ ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมสอนในช่องสอนเช่นกัน คลิปนี้จะพามาพูดถึง R15 Gen 1 เป็น R15 รุ่นแรกครับ เป็น V2 นั่นแหละ ถ้าเป็นอีก Gen หนึ่งจะเป็นขายอยู่ที่แถวอินเดีย ตัวบ้านเราก็จะเป็นโฉมนี้โฉมแรก เป็นเครื่อง 150 cc เป็นตัวที่ออกมาแรก ๆ ก็จะมีคู่คี่กันก็เป็น CBR 150 กับรุ่นนี้ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ราคามันก็อยู่ที่หมื่นกลางๆ ถึง 20,000 ต้นๆ ไดอาซิล เป็นเสื้อไดอาซิลตั้งแต่โรงงานนะครับ ก็คือตัวปัญหาของมันจะเป็นพวกแหวนกวาดเนี่ยมันจะไปเร็ว แต่มันก็เป็นเรื่องปกติครับ ถ้ารถเกินช่วงสักประมาณ 70,000 ถึง 80,000 โลเนี่ยแหวนมันจะไปอยู่แล้ว มันไม่มีปอก มันก็เลยจะไปง่ายแล้วติดแล้วก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุด ซึ่งรถเพื่อนผมออกมาพร้อมกัน 4 คัน เป็น 3 คัน มีคันที่ขี่ช้าขี่เร็วแล้วก็ขี่ซิ่ง คันที่ขี่ช้านี่ก็จะเป็นคันนี้ครับ ก็เป็นเหมือนกัน เพราะว่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องขาดแล้วก็ลูกเบรกก็ได้เปลี่ยนเป็นเสื้อใหม่เป็นเสื้อเซรามิก อีกคันนึงก็ เป็นแหวนเสีย ก็คือแหวนลานข้างล่างมันหลวมก็ตามอายุการใช้งานแล้วน้ำมันเครื่องมันหาย ก็ขี่ได้ประมาณสัก 70,000 โลก็ไปเหมือนกันเป็นลูกเบรก อีกคันนึงก็เป็นรถซิ่งก็จะอยู่ช่วงประมาณ 70,000 โล 80,000 โลก็เป็นเหมือนกัน อีกคันนึงนี่ไม่เป็นเพราะว่ารถขี่ช้าแล้วก็แทบจะไม่ได้ขี่ ซึ่งถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องปกติไหม มันเป็นเรื่องปกติครับ แค่ว่าตัว gen แรกมันออกแบบมาก็คือแหวนมันมีปัญหา แต่รุ่นหลังๆมามันก็จะไม่มีปัญหาแล้ว แต่มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันจะเสื่อมตามอายุของมันแค่นั้นเอง ที่มันเป็นแล้วมันชอบเป็นปัญหาที่ว่าซ่อมแพงก็คือมันเป็นเสื้อเซรามิกครับมันเป็นเสื้อไดอะซิลมันไม่สามารถคว้านได้ มันก็เลยต้องเบิกใหม่ แต่ถ้าทุกวันนี้มันก็จะมีเสื้อปอกธรรมดาให้ซื้ออยู่ราคาไม่สูง ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นพวกนั้นดีกว่า ประมาณนี้ส่วนเรื่องความเร็วความแรง ความเร็วของมันก็จะอยู่ประมาณ 130 GPS บวกลบครับ หน้าไมล์ก็100ประมาณ 140 กว่าๆถึง 150 ตัดจริงๆก็ประมาณ 151 52 ก็ประมาณนี้ครับ ใคร R15 รุ่นนี้รอบเครื่องมันจะตัดอยู่ที่ประมาณ 15,000 รอบ มันจะได้ช่วงต้นกับกลางที่ดี ส่วนสไตล์ของ R15 เจนนี้ก็จะเป็นหน้าทิ่มตูดโด่ง เวลาขับไกลๆก็จะชอบปวดหลัง เรื่องการประหยัดน้ำมันก็จะประหยัดกว่าโซนิกประหยัดกว่ามาก เพราะว่ามันเป็นระบบหัวฉีดแต่มันตัว service หรือว่าตัวอ่านโค้ดของมันจะเป็นรุ่นเก่าอยู่เป็นสายเดียว ซึ่งมันจะหาที่อ่านโค้ดยาก ถ้าเป็นร้านตามต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะพอมี แต่ก็จะไม่ได้หาง่ายเหมือน Honda ถ้าในการ service หรือการลบโค้ด ส่วนเรื่องอะไรจุกจิกก็มีเยอะถมเทไปเลย เพราะว่ารถมันขายค่อนข้างที่จะดีในช่วงยุคแรกๆครับ ปัญหาต่อมาก็ถ้าตามอายุรถ 10 ปีครับแผ่นชาร์จจะชอบเสียแผ่นชาร์จจะอยู่ข้างหน้า มีแผ่นชาร์จมีตัวเสื้อสูบไดอะซิลที่มีปัญหาแต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาหรอกรถมันก็คือตามอายุของมันมันหลักหมื่นกว่าโลแล้วมันก็ต้องจำเป็นจะต้องเปลี่ยนหรือจำเป็นต้องคว้านตามสไตล์ของรถ4จังหวะแต่ว่าพวกนี้มันคว้านไม่ได้มันเป็นเสื้อไดอะซิลมันก็เลยราคามันจะสูงกว่าแต่ถ้าเป็นเทียบกับ CBR ในปีเดียวกันก็คือ CBR มันจะคว้านลูกได้ก็งบประมาณทำก็1,000 กว่าบาทแต่ถ้าเป็นไดอะซิลเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทั้งเสื้อทั้งลูกทั้งแหวนมันก็เลยจะแพงกว่า แล้วก็ตัวเปิดเบาะของมันนะครับมันจะเป็นสายสลิงถ้าอายุนานๆแล้วมันก็จะชอบสลิงจะชอบขาดข้างในขาดในมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าได้รถมือสองมาก็เปลี่ยนเป็นสลิงเปลี่ยนสลิงใหม่ ตรงเปิดเบาะตรงนี้แล้วก็เนี่ยครับ เบาะขาดแล้วก็ท้ายช่วงนี้ครับจะชอบหักเพราะว่าเวลาเราจอดรถแล้วก็เอาขาออกนะครับเท้าจะชอบโดนตรงนี้เพราะว่าท้ายมันสูง ประมาณนี้ครับ R15 เจนนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นรถที่ค่อนข้างจะดีไซน์ออกมาสวยสวยมากเลยในปีนั้น ถ้ามองผิวเผินถ้าเทียบกับหน้ามันมันจะคล้ายกับ R1 ปี 1999 หรือว่า R1 ปี 2000 แต่ตูดนี่มันจะแหลมกว่าประมาณนั้นครับสำหรับ R15 เจนนี้